สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ วันนี้นะคะเรามาช่วยกันแยกกอมหาเทพกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ากอเนี้ยเขาจะได้กี่ต้นกันค่ะ ตัดสินใจอยู่นานเลยนะคะ ว่าจะแยกหรือไม่แยกดีค่ะ เราไปชมพร้อมๆกันนะคะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะกับการแยกกอของมหาเทพของเรานะคะ กล่าวถึงก่อนนะคะ มหาเทพต้นนี้นะคะ เราซื้อมาในนามฮกหลงค่ะ ในราคาประมาณ สี่พันสามร้อย บาทนะคะ ตอนแรกเราก็คิดว่าฮกหลงนะคะ เราก็ต้องการฮกหลงอยู่แล้ว เพราะว่าฮกหลงบ้านเรายังไม่สวยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะขายเนี่ย เราก็ได้ไปถามเพื่อนคนนึงนะคะ เขาก็บอกว่าอันนี้คือมหาเทพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าเราจะแยกกอยังไงค่ะมหาเทพเนี่ยราคาสูงกว่าฮกหลงอีกนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยเราก็จะแยกออกจากกระถางนะคะ เขาแน่นมากเลยนะคะ เขาปลูกมาประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ เจ้าของเนี่ย แต่ว่าหัวข้างในเขาเนี่ยก็คงจะทิ้งหัวนะคะ หัวก็ไม่ค่อยใหญ่นะคะ เราก็คงจะบำรุงอีกนะคะ บางใบของเขานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะแยกเป็นแบบนี้ ต้นเล็กต้นน้อยเราก็จะใส่กระถางเล็กนะคะ ในที่เราคิดว่าเราจะทำกระถางใหญ่สำหรับเอามาเป็นโชว์นะคะ สองกระถางใหญ่ค่ะ เราจะลองดูนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยเราได้กี่กระถางกันค่ะ การแยกเนี่ยเราก็ต้องแยกแบบนุ่มนวลนะคะ เพราะว่ากลัวเขาจะกระทบกระเทือนนะคะ เพราะน้องเขาก็อยู่มานานนะคะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เราก็จะต้องแบบว่าค่อยๆทำเนี่ยค่ะ เขาจะไม่มีหัวนะคะ หัวเขาจะเล็กนิดเดียวเองนะคะ ทางคนที่เขาซื้อมานะคะ เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมไม่มีหัว เราคิดว่าน่าจะเป็นการทิ้งหัวของเขามากกว่าค่ะ แล้วที่เขาปลูกนะคะ เขาปลูกกับดินเหนียวเลยนะคะ สำหรับคนต่างจังหวัดนะคะ เราคิดว่าราคาสูงแล้วนะคะ สี่พันสามร้อย เนี่ย แต่ว่าเขาบอกว่าราคามันจะน่าได้ดีกว่านี้ เราก็เลยตัดสินใจแยกดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเสร็จแล้วเนี่ยเราจะแยกเป็นยังไงบ้าง เราจะพยายามไม่ให้ต้นเขาช้ำนะคะ เพราะถ้าถ้าต้นเขาช้ำแล้วเนี่ยเราไปทำเนี่ยมันก็จะยิ่งลำบากนะคะ เราจะไปปลูกเนี่ยมันเดี๋ยวเขาจะกระทบกระเทือนมากไปนะคะ เพื่อนๆเวลาจะแยกแยกแบบนี้เลยนะคะ เพราะฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ เราจะไม่พิธีรีตองอะไรนะคะ เวลาเราจะแยกเราก็แยกเลยปลูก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 เลยนะคะ ไม่ว่าอะไรเราก็จะทำอย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ เขาจะอยู่ เอ่อ เห็นคนที่เขาเอามาเขาบอกว่าอยู่ตรงเชือกเถาอะไรเนี่ยคุมหมดเลย แล้วพอดีเขาเหลือบไปเห็นนะคะ เขาก็เลยเอามา เอามา มาขายให้เรานะคะ จริงๆแล้วไม่มีใครเห็นนะคะ ทีนี้ก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงเลยล่ะค่ะ สี่พันสามร้อย บาทเนี่ย แต่เราก็ดีใจและก็คือมีความสุขที่ได้น้องมาอยู่ด้วยนะคะ เราก็จะทำให้เขาสวยอลังการนะคะ เพื่อนๆรอชมนะคะ เราตอนเปิดสวนนะคะ เราจะได้เห็นมหาเทพของเราอลังการมากๆเลยนะคะ เราใส่แก้ว เอ่อ เราใส่ อ่า เขาเรียกอะไรนะคะ เอ่อ กระถางมังกรใหญ่ๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ทางฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ก็พยายามจะหาบอนสีต่างๆแปลกๆมานะคะ แต่ถ้าราคาสูงไปเราก็คงจะ อ่า ยังไม่ค่อยเอามานะคะ เพราะว่าเราก็ต้องค่อยๆทะนุถนอม อ่า สิ่งที่เราซื้อมาให้เติบโตก่อนนะคะ แล้วเราค่อยทยอยนะคะ เห็นไหมคะ ดินของเรานะคะ เราก็จะผสมใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ใบมะขามนะคะ แห้งๆนะคะ แล้วก็จะมี อ่า ไข่บดด้วยนะคะ เราผสมเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการปลูกเลย ดินของเราจะเป็นดินโปร่งแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ค่อยมีดิน อ่า ดินเหนียวอะค่ะ อันนี้ดินใบไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เรา อ่า เขาเรียกอะไร เราหมักไว้นะคะ ทีนี้เราก็จะค่อยๆทยอยปลูก เราจะใส่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ เพื่อที่เขาจะให้แตกกอเร็วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำแบบนี้นะคะ ต้องให้ ให้แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาวัดระยะดูว่า เออ เนี่ยเขาจะ อ่า โตได้ขนาดไหน ยิ่งช่วงหน้าฝนนะคะ ถ้าเกิด อ่า ต้นไม้พวกนี้เขาได้ฝนเขาจะรื่นเริงนะคะ แล้วก็ก็จะโตเร็วมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าเพิ่งหนีฟาร์มคุณแม่เป่งไปไหนนะคะ ขอให้ติดตามเราไปเรื่อยๆนะคะ ดูความเปลี่ยนแปลงของสวนเราว่าจะพัฒนาไปอย่างไรนะคะ แล้วก็ อ่า สวนเราเนี่ยไม่ใช่มีแต่บอนสีนะคะ เรามีแบบอื่นด้วยนะคะ หลายๆอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเอาทยอยมาให้ชมนะคะ เราหวังว่าเราจะได้เปิดสวนให้เพื่อนๆได้ชมเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเป็น อ่า ปีหน้าเนี่ยค่ะ อีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็รอนะคะเพื่อนๆรอติดตามเราชาวไร่ชาวสวนที่อยากจะเปลี่ยนอาชีพการทำไร่มาทำสวนปลูกต้นไม้หลากชนิดค่ะ เราต้องการให้ไร่ของเรานะคะ มีต้นไม้หลากชนิดมีทุกอย่าง เอ่อ คืออยากจะมีต้นไม้นะคะ เพราะเห็นคนอื่นตัดต้นไม้เยอะแล้ว เราจึงอยากปลูกต้นไม้ทุกชนิดในสวนเรา เห็นไหมคะเสร็จหนึ่งกระถางแล้วค่ะ
ใหญ่ใหญ่ไปแล้วสอง
เวลาเขาโดนน้ำฝนหรือได้น้ำชุ่มๆนะคะเขาก็จะสดชื่นค่ะ
ใส่หลาย แล้วยังต้องแยกเท่าไหร่นะ
แล้วเขาก็จะสวยได้ในเวลาประมาณสองสามเดือนหรือ
อยู่ที่ว่ากูใส่อย่างละต้นก็พอ
อย่างละต้นเนี่ยกระถางเล็กไปหน่อย
สองเดือนเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะคะเพื่อนๆ
ใช่ จะใส่ถุงใส่
เอาใส่กระถางใหญ่เอาแค่สองกระถางปลูกให้มันเป็น
เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่า
แม่พันธุ์ต่อ
หลังจากที่เราแยกเนี่ยเราใส่ในกระถางเนี่ยประมาณสิบต้นนะคะ
ที่เหลือ นู่น
สำหรับสองกระถาง อ่า มังกรเนี่ยและเราก็จะไปแยกอันนี้นะคะ
ยี่สิบกว่าต้น ใส่กระถาง
จะได้ทั้งหมดกี่ต้นนะคะ เราจะขาดทุนไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เคล็ดลับของฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ เวลาเราปลูกบอนสีเนี่ยทุกบอนสีเลยนะคะ เราจะใช้ถ่านนะคะ รองใต้นะคะ แต่เราก็จะมีวิธีทำกระถางอีกแบบหนึ่งนะคะ เราก็จะมาบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะ เราจะเอาถ่านรองเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินใส่นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เขาจะ เอ่อ น้ำเขาจะไม่เสียค่ะ เวลา เวลาเอา เอาถ่านใส่แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะใส่แบบนี้ไปเลย เราจะปลูกง่ายๆค่ะ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะ เพราะว่ามัว เรามัวแต่ไปทำแบบ เอ่อ ตามทฤษฎีมากบางครั้งเนี่ย เรา เราใช้ทฤษฎีการเรียนรู้ของเราดีกว่านะคะ สำหรับฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ เพราะว่าเราเป็นลูกชาวไร่ชาวสวนนะคะ เราก็เลยจะทำแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็ดีค่ะ ถ้าเกิดเรามัวไปเรียนทฤษฎีมากเกินไปเนี่ย เราก็จะไม่มั่นใจในการปฏิบัติค่ะ ของเราเลยปฏิบัติเลยค่ะ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดเราก็จะได้เรียนรู้ด้วยตัวเราเองค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสังเกตนะคะ ดินจะนุ่มๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดินเขาจะโป่งมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะปลูกต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ดินแค่ส่วนเดียวเท่านั้นน่ะ นอกนั้นนะ ถ้าเพื่อนๆไปเอาดินใต้ต้นไม้มา รับรองค่ะ ต้นไม้ของเพื่อนๆจะงามมากๆเลย เพื่อนๆไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปใช้ปุ๋ยเคมีอะไรแบบนี้นะคะ ใช้นี่แหละ อ่า ปุ๋ยธรรมชาติของเรานี่แหละ ขี้วัวนี่แหละค่ะ ดีที่สุดเลยสำหรับ อ่า ต้นไม้ของเรานะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะเนี่ยหวังว่าเขาจะแบบสวยมากกว่านี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราหวังจริงๆนะคะ ฝันจริงๆว่าจะได้กลับไป อ่า เปิดสวนสวยๆให้เพื่อนๆได้มาชม แล้วเราก็หวังว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย ถ้าเกิดเราเปิดสวนเนี่ย เพื่อนๆท่านผู้ชมอยู่ตรงไหนเนี่ย อยากจะมาเที่ยวสวนเรานะคะ จะเป็นความสุขมากๆเลย เราจะได้มาแบ่งปันความรู้กันนะคะ ทางฟาร์มคุณแม่เป่งไม่ ไม่หวังอะไรจริงๆนะคะ จากใจเลย ไม่ได้หวังอะไรเลยว่าจะต้อง อื้อหือ ทุกคนจะต้อง เอ่อ ต้องได้เงินอะไรมากมายขนาดนั้นไม่นะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งหวังให้ทุกคนมีความสุขจริงๆจากใจเลยอะค่ะ หวังให้ทุกคนมาเที่ยวสวนแล้วเรา
ไม่ถึงครึ่งนาที
ไม่ต้องแบกต้นไม้ไปหรอกค่ะ แบกความสุขกลับบ้านนะคะ นะคะ นี่คือความฝันของเรานะคะ อยากให้ทุกคนมาฟาร์มคุณแม่เป่งแล้วก็แบกความสุขกลับบ้านอะนะคะ มาเที่ยวก็ได้ ไม่ต้องมาซื้อต้นไม้ก็ได้ เพราะจริงๆเราไม่ได้หวังจะขายต้นไม้อยู่แล้วนะคะ
ไม่ลึกมากเลย
มันส่วนเสริมแค่นั้นนะคะ เรื่องต้นไม้นะคะ ในอนาคตค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะ
ก็ไม่ถึง
มันปลูกลึกกันนี้หรือรากมันจะได้ ลงไปนั่นจะปลูกข้างบนนะ เราเติมดินได้มันก็เพิ่มขึ้นไป
เออ
เห็นแบบนี้นะคะก็สดชื่นนะคะ ใบเขาสวยๆนะคะ ถ้าเกิดเขาได้ตากแดดดีๆเขาจะสวยกว่านี้นะคะ
รากมันลงไปข้างล่าง
บางใบเนี่ยสีขาวๆด้วยล่ะค่ะเพื่อนๆ ก็ทางคุณความคุณแม่เป่งนะคะ ก็จะตัดต่อคลิปยังไม่เก่งนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะให้หลานสาวมาช่วยตัดต่อนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพสวยๆงามๆนะคะ
ไม่หักเลย
เพราะว่าเราก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นอะไรที่มันสวยๆงามๆ
หักปะ
แต่ตอนนี้เรายังทำไม่เป็นจริงๆนะคะ ก็สรุปแล้วนะคะสำหรับกอนี้นะคะ เราได้ทั้งหมด สี่สิบ ต้นนะคะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ปลูกในสวนในฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ หวังว่าเราจะได้ปลูกพันธุ์นี้นะคะ เต็มสวนไปหมดเลยนะคะ อาจจะปลูกเป็นทางเดินหรืออะไรเราค่อยคิดกันอีกทีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ ช่องแม่เป่งล้านวิวด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆในการปลูกต้นไม้นะคะ รักต้นไหนก็ปลูกต้นนั้นค่ะ
เป็นล็อก
ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
สีแดงแป๊ด